คลิป คลิป creeper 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 ตายซะ ได้ผงทำอันนี้มาแล้ว
สลามเลี้ยงไหมเลี้ยงสลามไหม
บ้าเลย ถ้ามันมีลูกมันแปลว่าแถวนี้ต้องมีแม่มันแน่นอน
อะไร กำลังให้มันกินอาหารอยู่เนี่ย
ไหน
อาจ
อะไรมัน
อะบัวน้อย
จะเออ
อะไรคืออาหาร
นี่ไงอ่าให้อาหารกิน
มันกินอะไรอะ
มันกินมาทุกอย่างนั่นแหละ
ป้ายอะไรพวกเนี้ยนะ นะ
อืมผมฆ่าไปแล้ว
ไอ้บ้า แล้วก็จะบอกว่าเลี้ยง แล้วพี่ออกไปหาทรัพยากรในเหมืองก่อนนะ ฉันจะพี่หาของในเหมืองหน่อย
กูไม่ได้อยู่ที่เดียวกันกระเต้นะ
เหล็กเหล็กอยู่ในนู้นไหม
นี่เขียนว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยตอนเนี้ยเขาอยู่ไกลกระเต้มากเลย
ทางเข้าเหมือง ว้าว นี่เหมืองแล้วเหรอ <laughs> ทำไมเหมืองมันแคบขนาดนี้วะเนี่ย
ทางเข้า
ไอ้บ้าเอ้ย ตอนนี้เราต้องหาทรัพยากรก่อน
เอ้าพี่เอ็กหินเราเหรอ
อยู่ในกล่องฮะ
ไม่เห็นอยู่
อืมแล้วตัวนั้น
ไม่ได้อยู่กับกู กูไม่รู้
จะเออเจอเหล็กเจอเหล็กใครก็ได้มาขุด
มีที่ขุดไม้เอาไหม มีที่ขุดไม้ เอาเปล่า
อะไร
ที่ขุดไม้
มีแล้วที่คุณไม้
ไอ้เหี้ย
ประตู
เรื่องมากว่ะ
ใครก็ได้คุณเหล็กให้หน่อย
ตอนนี้เราไม่มีฐานที่จะอยู่รอดแล้ว
ผมมี
คาดว่าเราต้องไปตัดไม้แล้วก็มาเผา
ผมมีผมมีทาน
เออ ลืมละ ลืมขุดทรายมาทำกระจก
ผม เดี๋ยวผมไปขุดเอง
ขุดมา พี่มีไม้อยู่
รอยไม้ใครมาตัดวะแอปเปิ้ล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 
อืม ขอเหล็กแล้วนะ จะทำดาบ
ทำใครก็ได้ทำอันนั้นให้หน่อยอะไรผมมีเหล็กกี่อันในนู่นน่ะ
สองอันพี่เอาไปละครับดาบเรียบร้อย
หน้าต่างกี่อัน
หน้าต่าง หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปอยู่ตรงไหนกันอ่ะ กูไม่รู้กูมาตรงไหน
อยู่บ้าน เดี๋ยวไปรับ แล้วเดินไปไหนไกลนักหนา
ไปตัดไม้
ก็อยู่แถวป่านี่แหละ
นั่นน่ะ เจอแล้ว
อยู่แถวป่าไบโอมนี่แหละ หาง่ายๆ
เจอแล้วนั่นน่ะ
นี่เส้นเหมือง ถุย
ได้ได้ทรายมาแล้วครับ
เอาไปเผาเลย
จะร้อยหัวว่าอะไรอยู่วะ
ฆ่าวัวแป๊บ
เผาอันนี้อยู่ พี่เผาอันนี้อยู่นะ
ได้แล้ว ผมไม่ทานอยู่
กูเจออันนั้นเต็มเลยอะไออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
ถ่านที่พี่เผาใช่ไหม
อะไร
เสียงแม่มดนี่
ใช่แล้วไงเฮ้ยทำไมดาบกูมันไม่แตกวะ
เฮ้ยชัวร์บ้านไม่หมด ถ้าได้ยินเสียงแม่มดอ่ะก็แปลว่า แถวนี้มันต้องมีบ้านแม่มด ขอไปหาบ้านแม่มดก่อน
เดี๋ยวไปใกล้บ้านนะ ขอไปหาเหมืองก่อนนะ
ตรงนู้นไก่ไก่ไก่เดี๋ยวเข้าเรือไป
เจอเห็ดอีกรอบ ไปทะเลทรายดีกว่าเผื่อเจอพีระมิด
อืมมีแล้วเหรอ
พีระมิดมีนะไอ้ไอ้นั่นอะ คล้ายป้อมอะ
มันเป็นยังไงปี
ป้อม sniper เขาเรียกว่าปราสาทอะปราสาททะเลทรายอะ
ที่
ที่จะมีกับดักอยู่อะ
หยุด แถวนั้นมันไกลเกินปะ
เดี๋ยวพี่เดินนะ พี่จำทางได้ อืม
กูเจอไอ้ไม้สีขาวเต็มเลย
เจอเหมืองแล้ว ถุยเหมือง <laughs> เหมืองเหมืองมากๆ
หยุดหยุดเมื่อกี้ผม
ทำไมดาบไม้กูไม่แตกวะ กูฆ่าไปตั้งหลายตัวแล้ว
เจอกระต่าย ตายนะผู้น่ารัก
แล้วผมมาหาเหมืองอยู่ เฮ้ยจะ
เจอเหมืองไหม
อ๋อเต้มาละ
เฮ้ยจะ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 
ไอ้ซิน
เป็นไร มึงเป็นไรมากไหมเนี่ย
เยี่ยมเจอเหมืองจริง
เพื่อตายห่าเลย
เลย
โหเหมืองตันไอ้บ้าเอ้ย
พี่เขาบอกว่าถ้าขุดเนี่ยมันจะได้แท่งไม้ฟรี
ไหนอะ
ไปไหนล่ะ
อ๋อสติ๊กอะนะ อ๋อได้แล้วเย้
คันเนี่ยอะไรได้ <laughs> อะไร
พี่ได้หนึ่งอันนะ
มันอยู่กับผม
เจนได้สองอันใช่ไหม
สี่
โอ้กูได้มาสองอัน ว่ามันให้เยอะเนี่ย
หก
ว่าแม่งให้เยอะว่ะ
เมื่อกี้เห็นเหมือนใครใส่ชุดโกลเดมอนเลย
พี่ไม่ได้ใส่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ชุดพี่เปล่าชุดพี่สีน้ำเงินเส้นบ้าน บ้าน
ตอนผมจำทางได้
บ้าน เดี๋ยวเส้นนะอ๋อเจอละ
เรามองผมจะยังยัง
อ๋อหลุดแป๊บ
โอ้
เป็นไรมากไหมคะ
เลย
เป็นไรมากไหมครับ
เอาไปเปลี่ยนชื่อยัง
เป็นไรมากไหมครับ มันหลุดครับ
ได้ยัง
ครั้งนะฮะ
เอ้า
โอเค ไหนอะ
ชิง
เซนซ่าตาลิบันอยู่ไหน
โง่จัง
เซนดักโง่ใช่ไหมเจอกันน้อง
เดี๋ยวตีขอโทษ
แดกอะ ปะ
ให้ให้ของ
ไม่เอา จะกลับบ้าน บ้านอยู่ไหน
ทางนู้น
ไหน
ตามผมมา ชั่ว ชั่ว ชั่ว
แล้วเราก็บอกว่าจำทางได้เลยนะ
ชั่ว
<laughs> ไม่ใช่อะไร
ชั่วเห็นบ้านแล้ว เห็นยัง
เห็นระยะไกลๆ
ชะ ชุบชุบชุบ แล้วก็ดู ชุบ ชุบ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 
เป็นไรมากไหมฮะ
ไม่ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม ตรงนี้มีเห็ดเห็ด เห็ด เห็ด
เห็ดแบบผี
มันสามารถปลูกได้ด้วย
อะไร
เห็ดเนี่ยมันสามารถทำบ้านต่อกันได้ อยู่ไหนเนี่ยไปแทง
ไข่แท่ง
ไปแทง
อ๋อพี่แท่ง
อยู่ไหน ไปแทงอยู่ไหน ในบ้านหรือฮะ
ป่า
อยู่ในบ้านใช่ไหม
ในป่า
ป่าอเมซอน
เอาจะ งงเลย ถ้าไปขนาดนั้นมาหาบ้านไม่เจอหรอก
ใคร
ก็นี่ป่าเนี้ย ป่าอีกกอหนึ่งอะ น่ะป่าด้านหลังอะ
ช่วยด้วย แถวนี้น่าจะต้องมีบ้าน
โอ้จะ
เสียงแม่มดอยู่ไหนเดี๋ยว
ไม่รู้ตอนแรกพี่ได้ยินอยู่จะตายแล้วว่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยกันดูแม่มด
กินเนื้อดิบก่อนก็แล้วกัน เซนได้ปูพี่ดิเดี๋ยวพี่ไปเผาเนื้อก่อน
มาหินไม่พอ ตรงไหนที่พี่เต้ได้ยิน
หน้าบ้าน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมออกไปหาก่อนนะ
อ่าบ้านเสร็จแล้ว เหลือตรงนี้ นี่
ทำไมทำไมเราต้องมาเกิดตรงนี้ด้วยอ่ะ
อะไร
ทำไมเรามันต้องมาเกิดตรงนั้น ด้วยอู้
เรียบร้อย เย่พระอาทิตย์จะตกแล้ว
อันนี้ออกดิ
กูลิงัดเลย มันจะมืดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะทำทำรั้วไหม
เอาเอาไม้วางทำแปะมะแสงมะเขือมะเรืองมะแหลง
ทำรั้วไหม
อุยจะจะไม่ตกไอ
<laughs> ทำรั้วไหม
เนื้อโอ้ยโทษขึ้นบ้านไม่ได้ อ่ะ ขโมยเนื้อ แท่งเข้าบ้าน มืดแล้ว
ไม่เข้า
มืดแล้วนะนาย ทำรั้วทำรั้วเออดีดีดีแม่ซอมบี้เข้า กันไว้กันกันปิดอ่ะ เออทำอย่างนั้นก็ได้
รั้วจะใกล้หมดแล้ว
มีไหมอีกไหม ไม่หมดแล้ว
นี้
เนี่ยตรงนี้แหละก็เหลือแค่สเกลตันอ่ะที่เขาได้ แล้วเราก็กั้นนะโอ้โหแสงมาแต่ไกล
ตรงนี้ต้อง
มันขึ้นทางขึ้นบ้านยาก รู้แหละวิธีการ ขึ้นบ้าน เราใช้วิธีการเป็น Assassin's Creed ในการย่อตัวปึ๊บ
แล้วก็ไม้หมด
เดือดแดก
แล้วก็ไปตัดไม้
ไปตัดไม้ปะ เอามาเผื่อด้วยนะ โอ้ยขึ้นบ้านไม่ได้ ถ้ามันจะขึ้นบ้านยากขนาดนี้นะ
ถ้าสมมติซอมบี้เกิดได้ ไม่ต้องพูดถึงเลย skeleton
เสียง skeleton ชัดเจนนะ ไหนไหนไหน เชสสเกลเหรอ อือหือน่ากูเลย อืออ้อตกน้ำ
โอ้เจ้า
สไปดี้
เจ้า
เครือ
เออช่วยด้วย
เข้าบ้าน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 
เจอเจอลูกนก
เข้าบ้านเร็ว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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวเป็นป้อมปราการให้โอ้โหสองตัวลาก่อน
กด กด
ไปทุบไปทุบ
เอาเร็ว มาจับ เอาไม้มากัน
เก๊ ไม่ต้องมันมันขุดประตูบ้านไปซะไหนล่ะ
กันแล้วก็ตี
skeleton เนี่ย
ซอมบี้
ไหนซอมบี้ก็เข้าไม่ได้มั้ง
ก็ได้
คงไม่ฉลาดขนาดนั้นนะ
เขาเขาบอกว่า ซอมบี้มันสามารถเข้าประตูได้
ดูแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็น creeper ท่านผู้ชมเห็นตัวนั้นไหมฮะหลังต้นไม้
ต้นไม้ถ้าใครไปตัดไม้จบเลย
โอ้โหยิงกูยังอุตส่าห์โดน
ผมให้ทอด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จะเสียสละออกไป
ดูน้อง
<laughs> แบบว่าไอสัตว์เอ้ย
อ้าว กระโดดห่วย
เปิดไว้เปิดไว้เดี๋ยวพี่จะวางตัวให้ อืมเฉียวหน้าฮะ ออก อือ ฝากลูก ฝากล้างจานให้กูด้วย <laughs> มันใช่
นี่แค่เห็ด
ไหนไหน ปลูกในบ้านเนี่ยนะ
เฮ้ยไหนว่าเราจะล่า skeleton ไง
ไปล่าคนเดียวไป
หมา
ตอนนี้เผาเนื้อก่อน
เอาเนื้อให้ผมด้วย
อืม
ผมขอคนแรกนะ ผมจะผมจะหิวตาย
ว่า ไอ้สเกลในไอ้ไอ้หมาเน่าไม่สามารถยิงกูได้หรอกอื้อจืด อู้เออ
งาน งานร้อนแรงมาก
<laughs> ขุดท้อจนท้อเต็มบ้านเลย โอเค
ดูทอสนี่มันกงขาทอสแหละ
นี่นี่
อันนี้
skeleton นั่นนั่นแหละมาเข้ามาโอ้
หยุด หยุดลบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฮียยิงมาไอ้น้อง ธนูเต็มบ้านแล้วเนี่ย ปึ๊บ
เจอเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราล่อธนูมันเดี๋ยวเราครับธนู รอธนูมันมาก่อน มานี่
มึง
มานี่เลย ท่านผู้ชมเห็น creeper ไหมฮะตรงนั้น เห็นแต่ไอหัวขาวเนี่ย
เจอ
แล้วใครมาวางรั้วในบ้าน
ก็ผมไงทำเป็นต้องกินข้าวอ่ะ
ต้องกินข้าวบ้านกัน
มึงยังมีหน้ามาทำกู
โอ๊ย เก็บของให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืมเอาดินไปให้อันนี้ให้ประตูด้วย อืม
ใครก็ได้
นี่ให้เว้ย
มา
เอา เฮ้เฮ้
จะ จะ
เอาเร็วเร็วเร็วสไปดี้มา ปิดทางเลยน้องไม่ได้แดกพี่ล็อก skeleton มาแล้ว ล้อเลียนมันล้อเลียนมันทางกระจก
มีสายไหม
หืมใส่หมด
มีมาซอมบี้ดิเดี๋ยวผมจะไปขุดทราย
ไม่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  no no no
โอ้เดี๋ยวผมจะไปขุดทราย
หืม
เออกูไม่ไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
หืม
creeper อยู่ประจันหน้าเลย
อือหือ เดี๋ยวเช้าขึ้น
creeper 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 creeper
พอแล้วนะคลิปนี้